กินเลย
ขนมปังกระเทียม
Du får en lök som jag får.
Du får ingenting. Sitt ner.
Jag tar en skiva bara. Ja, hamburgare.
เราหั่นไม่ได้ครับ มันค่ะ อยากกินของคุณแม่นบ่
Men jag ska bara ta en bild av det.
Alltså åh vad glad jag blir, jag älskar sås.
แต่สกูป๊าป๊ากินเลย
Varsågod pappa.
วันนี้มากินอาหารที่ Kiss Food นะทุกคน Kiss Food
ไปเมืองไทยสิบสี่วันสองอาทิตย์ไม่ได้กินอาหารฝรั่งเลย วันนี้
<laughs> วันนี้ต้องกินเหรอ
ครับอุตส่าห์ใช่ไหมถูกไหมเอ๊ะโอเค
โอเคไหม
อร่อยมาก
จริง เล็กเป็นไง
Oh my goodness.
จริงเหรอ อร่อยไหมพ่อ
Ja. Riktigt bra.
โอเคไหม โอเคไหม อืม
เราต้องใช้ ketchup
เหรอ ใส่เด็ อร่อยไหมลูก อิ่มไหม อยากไปเอาทุเรียนตรงนั้นน่ะ อันนิดเดียว
Jag
สิบหก
Kommer gå på riktigt, det är så jävla varmt. Jo, jag ska köpa kläder i Sverige. Jag ska köpa nya skor, nya jeans och en ny kläder.
I'm changing how the future
สวัสดีครับ
พี่อันนี้อะไรอ่ะ พุทรา เอานี้ดีกว่ามะม่วง ม่วงดอง แล้วเอามะละกอหนึ่ง ไหมอยากกินไหม
ม่วงกล้วยมีบ่ มีครับได้ลูกหน่อยลูกละห้าบาท เอาจังหน่อย
สี่สิบบาท
Vi, vi känner, vi, för jättelänge sedan, vi såg en falang som hade sex miljoner baht på, som du känner, på lotteri. Vi såg han på John
ตอนที่เราอยู่พัทยาเราพักที่โรงแรม Blue เอ่อ Blue Boat Hotel นะทุกคน ดูข้างบนดาดฟ้ามีสระว่ายน้ำเนาะ ยามค่ำๆนี่ <laughs> เห็นแสงสี อยู่เอ่ออยู่ข้างๆนี่แบบสวยงามมากทุกคน ก็เราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เราเอ่อเช็คอินเนาะในห้องโรงแรมให้ได้รับชมเนาะเพราะว่าเอ่อ <laughs> พอเช็คอินก็แบบทิ้งร่างกายแบบเหนื่อยมากอะทุกคนก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจว่าเออต้องถ่ายถ่ายคลิปเอ่อที่พักให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยวันแรกที่เข้าอะนะพูดถึงอะนะ
หยองทำไมไม่ว่ายน้ำทำไมไม่เอากางเกงว่ายน้ำมา ฮะ